ต้องต้องรอสักครู่นะคะ
ครับสวัสดีครับบันทึกไว้ณวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับเรียนขออนุญาตนะครับเราก็มาเยี่ยมเยียนโรงทานนะครับ นะโรงทานนั้นนี่ถือว่าเป็นภาคต่อเนื่องนี้เป็นโรงทานของเจ้ายุ้ย นะครับเจ้ายุ้ยเรื่องเมาเย็นนี้
เป็นโรงทานสามัคคีเพื่อนหนู
อ่า
ช่วยเงินนะคะและนี่แม่ครัวหนูมาช่วยนะคะ
แม่ครัวมือเอก นะครับแม่ครัวมือเอกนะครับก็ดูวันนี้
มาวัดเกาะเกียงเยอะๆนะ
วันนี้ผัดไทยนะครับวันนี้ผัดไทยกำลังอยากกินเส้นนะท่านใดอยากมีเส้นก็มาที่วัดเกาะเกงตอนนี้กินฟรีนะครับอิ่มจังตังอยู่ครบ เขาทำบุญมาเป็นโรงทานสามัคคีวันนี้พักเพื่อนเพื่อนฝูงนะครับมา
ได้เลยนะคะ
วันนี้เรายังเห็นแค่สองสาวนะครับเห็นแค่สองสาวนะฮะ วันนี้เขาเอาตัวมาจากตลาดนานาเหนือนะ นะครับ มาไกลมาไกล นะครับก็ผู้คนก็จะมากมายหน่อยอันนี้ น่าจะถาดที่เจ็ด
หยิบได้เลย
ถาดที่เจ็ดถาดที่แปดแล้วนะครับ นะอ่าถาดที่ถาดที่แปดเมื่อกี้ผมแอบนับอยู่ว่าเป็นเจ็ดเป็นแปดนะครับ
ได้เลยนะคะ
เชิญตามอัธยาศัยนะครับชอบมากชอบน้อยชอบหวานชอบเผ็ดนะครับ
ผัดไทยไม่ต้องปรุงก็อร่อยเชื่อหนู
อ่า อ่า อ่าเขาโฆษณากันเองนะไม่ต้องปรุงก็ต้องอร่อย
มั่นใจฝีมือนะคะ
นะครับอ่า ท่านใดอยากมีเส้นก็มากินผัดไทยที่วัดเกาะเกียงนะครับของพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสนะฮะพระ มหาด็อกเตอร์บัญญัติสุจิตโตนะครับ ก็ศรัทธาประชาชนก็จะล้นหลามนะครับ ขอกลับบ้านได้ไหมเนี่ยวันนี้ อ่า
ผัดไทยไม่ได้ไม่ได้
ไม่ทันไม่ทัน เอาไปเยอะๆเลยโอ้มีคนบอกขอกลับบ้านเยอะๆเข้าแถวได้เลยนะครับเข้าแถวได้เลยนะครับ
กินก่อนปรุงนะคะ
ครับครับเข้าแถว
ปรุงนะคะ
ครับเดี๋ยวจะไม่ทันเดี๋ยวจะหมดนะอันนี้ถาดที่แปดแล้วนะครับ นะ อันนี้ลงถาดที่เก้าแล้วนะครับกระทะที่เก้ากระทะที่เก้า นะครับพอมาด้านนี้เรามาดูแอบดูไอติม อ่ามาแอบดูไอติมนะครับ ไอติมอันนี้ท่านเจ้าภาพไหมเนี่ย
จ้า
โอ้ยท่านคุณแม่นะคุณแม่พล อ่าคุณแม่พลตรีหญิงมาลินีนะครับ อันนี้ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน นะครับอ่าถ่ายรูปไว้เก็บไว้ก่อนพร้อมกับทำวิดีโอไปด้วยในตัวนะครับอันนี้ลูกศิษย์ใกล้ชิดติดขอบอาสนะที่นั่งที่นอนของ พระมหาดรบัญญัติสุจิตโตนะครับวันนี้ วันนี้เราขาดความหวานไม่ได้เราก็มากินไอติมที่วัดเกาะเกียง นะครับวันนี้วันนี้ เอ่อต้องบอกท่านนายพันนะ อ่าลูกสาวลูกสาวคุณ คุณแม่นะในพลตรีหญิงมาลินีวันนี้มายิ้มหวานเลย นะครับวันนี้ก็บันทึกภาพเก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์นะครับ อีกร้อยปีย้อนหลังกลับไปดูได้นะครับ เดี๋ยวผมต้องแอบมาขอไอติมด้วยนะครับไอติมกะทิ อ่า เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวผมขอขออนุญาต นะขออนุญาตทำงานท่านเจ้าภาพก็มาตักให้เองนะครับมาตักให้เองไอติมเชิญทางนี้เลยนะครับ หวานเย็นกินอร่อยนะครับไอติมนะฮะให้ชื่นใจกันก่อนนะฮะอากาศร้อนๆอ่าอร่อยนะครับมีคนยืนยันละนะครับ อ่าอร่อย หากินยากนะไอติมโบราณกะทิโบราณมีล็อกช่องด้วยอะไรด้วยเนาะอ่า มีถั่วด้วยมีถั่วด้วย นะครับมีช้อนตักให้มีไอศครีมตักให้ นะครับ ก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพด้วยนะฮะ วันนี้เราก็ให้ดูบรรยากาศนะครับ ให้ดูบรรยากาศส่วนด้านหลังนะฮะก็ขนมปัง ขนมปังนี้ก็ ศรัทธาประชาชนก็มาแวะชิมนะครับ อิ่มอร่อยนะครับ ลองท้องนะฮะวันนี้ก็ถือว่าโอ้ไม่ได้หยุดได้หย่อนกันเลยนะครับ เอาเอาถ้วยมาใส่เอาถ้วยมาใส่
ใหญ่มาใส่ไหม
อ๋อ เดี๋ยวถ้วยเอาถ้วยมาใส่แล้วก็ขึ้นตู้เย็นใส่ตู้เย็นไว้ เออ อันนี้ถือ ถือว่าดับร้อนนะครับดับร้อน อ่าแวะมาใกล้เสร็จอีกหนึ่งกระทะแล้วนะฮะ ถือว่ามาตรฐานกระทะที่อะไหรสิบละ
แปดอยู่เลย
แปดเก้าอันนี้เก้าอ่าอันนี้เก้าโอเค อ่ะกระทะที่แปดหมดไปแล้วนะครับกระทะที่แปดหมดไปแล้ว นะครับก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพ นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอตัดตอนเอาไว้ก่อนนะในลำดับต่อไปเราจะ รายงานก็คงจะไปอยู่ในภาคพิธีกรรมนะครับภาคพิธีกรรม นะครับ
ยกอยู่ยกอยู่